สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องนาย ชาแนล ครับพี่น้องนะครับ มาเบิ่งว่าช่างเพิ่นเฮ็ดงานฮอดไสแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 4 โมงนะครับ สิเข้า 5 โมงแล้วนะครับ ช่างยังบ่ได้เลิกงานอยู่พี่น้องนะครับ หลังเพิ่นก็เข้ามามื้อนี้นะครับ มาเฮ็ดงานแต่เช้านะครับ เข้ามาสามคนนะครับ เพื่อที่จะมาจับเสี้ยมนะครับ จับเสี้ยมกันมื้อนี้ก็ได้หลายเติบนะครับ เพราะว่าแต่ละเสาก็เฮ็ดยากธรรมดานะครับ นี่ครับ งานยากเลยพี่น้องนะครับ แต่ละเหลี่ยมเสานะครับ เบิ่งภาพบรรยากาศสวยๆ ครับ หน้าบ้านนะครับ ข้าวเขียวๆ พี่น้อง นะครับ รอเบิ่งรอติดตามครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้องนะครับ เบิ่งความคืบหน้าไปเรื่อยๆ นะครับ งานรั้วก็เป็นงานที่ยากนะครับพี่น้อง งานกำแพงนะครับ แต่ละเหลี่ยมเสาก็เฮ็ดยากครับ บ่แม่นของง่ายนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งใกล้ๆ ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะครับ แต่ละเหลี่ยมคมกริบเลยนี่ครับ อันนี้บ่ได้ใช้แบบสำเร็จครับ อันนี้ฝีมือล้วนๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่ง นะครับ ก็สิเห็นเหลี่ยมเสานะครับ สวยงาม เราก็สิฉาบอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมแล้วพี่น้อง นะครับ มาเบิ่งอีกฝั่งนี้ครับ นี่ครับ อีกฝั่งทางนี้นะครับ อันนี้ฉาบอย่างหนาเลยพี่น้องนะครับ ฉาบอย่างหนาเลยนะครับ ตามเหลี่ยมเสา ให้พี่น้องได้เบิ่งใกล้ๆ นะครับ นี่ครับ งานเฮาก็ค่อยเริ่มขึ้นนะครับ หลังจากหยุดหลายอาทิตย์นะครับ ช่างก็สิเริ่มเข้ามานะครับ ทยอยกันเข้ามานะครับ รอจับเสียมแล้วหมดนี่ครับ ช่างเพิ่นก็สิมาฉาบพี่น้อง สิได้สั่งปูนนะครับ มาไว้ให้ช่างเขามาฉาบ นี่แหละครับ บรรยากาศช่างเพิ่นก็เตรียมที่จะกลับบ้านนะครับพี่น้อง เริ่มเก็บเครื่องไม้เครื่องมือครับ มื้อนี้ก็ถือว่าเฮ็ดได้นะครับ หลายเหลี่ยม หลายเหลี่ยมเสานะครับ หลายจุด หลายหม่องนะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ เพราะว่าแต่ละจุดแต่ละหม่องช่างเพิ่นก็เก็บทุกรายละเอียด ใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ บ่มีหยังปิดบังพี่น้องนะครับ ถ่ายให้ได้เบิ่งได้หมดนะครับ ถ่ายให้ FC ทางบ้านได้เบิ่งได้ติดตาม ถือว่าได้เบิ่ง 24 ชั่วโมงนะครับ ว่าช่างเฮ็ดหยังแหน่มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งครับ นี่ครับ ส่วนนี้เราก็สิเฮ็ดทางหน้าไปก่อนนะครับ เฮ็ดส่วนข้างหน้า แล้วค่อยขยับไปทางข้างนะครับพี่น้อง ข้างหน้าบ้านเราก็สิเดินนะครับ สายไฟเว้นเสาพี่น้อง เพราะว่าสิได้สวยงามนะครับ ข้างๆ บ้านกับข้างหลังบ้านก็สิห่างกันแหน่นะครับ สองเสาเว้นนะครับ เว้นจุดหนึ่งนะครับ เพื่อจะติดไฟนะครับ เพราะว่าช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ หรือว่าครอบครัวนะครับ แม่น้อย เก็บเครื่องไม้เครื่องมือแล้วนะครับ นะครับ รอติดตามพี่น้อง รอติดตามเบิ่งนะครับ มีหยังคืบหน้า อัปเดตให้เบิ่งตลอดครับ นะครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ เพิ่นก็เข้ามาทำงานนะครับ ตามปกติ พี่น้องก็สิเห็นความคืบหน้าขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ใครสนใจสร้างบ้านครับ โทรศัพท์เบอร์ 0637899666 พี่น้อง ติดต่อสอบถามเรื่องแบบนะครับ แบบบ้านน้องอุ๋งอิ๋งก็มีนี่ครับ มีหลายรูปแบบนะครับ ให้พี่น้องได้เลือกได้รับชมกันนะครับ ฝากเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ นะครับ ให้ช่างนำเด้อครับ FC ทางบ้าน แต่ว่าสวยงามครับ รายละเอียดสุดยอดครับ เอาครับ คลิปนี้ก็ถึงเวลานะครับ พอสมควรแล้วนะครับ ผมก็สิลาพี่น้องทางบ้านไปก่อนนะครับ มีหยังคืบหน้า เดี๋ยวมารายงานนะครับ ใหม่ครับ พ้อกันใหม่ครับพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ